สวัสดีครับ เคยเป็นไหมครับ ตอนเช้าตื่นมายังไม่ทันลุกจากเตียงดี ในหัวของเราก็วิ่งไปถึงเรื่องงาน เรื่องที่ต้องทำในวันนี้แล้ว เราดื่มกาแฟ แต่ไม่ได้ลิ้มรสกาแฟจริงๆ เราอาบน้ำแต่ใจลอยไปถึงไหนต่อไหน เราใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในโหมดออโตไพลอต หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าฝึกสติ หรือปฏิบัติธรรม ก็มักจะนึกถึงภาพการนั่งนิ่ง ๆ บนเบาะสมาธิ ในห้องที่เงียบสงบเป็นชั่วโมง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้สร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่า การปฏิบัติเป็นกิจกรรมพิเศษ ที่ต้องแบ่งเวลาไปทำและแยกขาดออกจากชีวิตจริงของเรา วันนี้เราจะมาทลายกำแพงนั้นลงครับ ผมจะมาแบ่งปันความจริงที่ว่า การปฏิบัติที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นบนเบาะสมาธิ แต่เกิดขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง คลิปนี้จะมอบกุญแจให้คุณ เพื่อไขประตูสู่การเปลี่ยนทุกกิจกรรมที่แสนธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟัน การล้างจาน หรือการเดิน ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ และการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณครับ แก่นแท้ ทำไมการฝึกสตินอกเบาะสมาธิจึงสำคัญ คุณครับ การนั่งสมาธิเปรียบเสมือนการเข้ายิมเพื่อไปยกน้ำหนักครับ เราไปเพื่อสร้างกล้ามเนื้อแห่งสติให้แข็งแรง แต่คำถามคือ เราสร้างกล้ามเนื้อไปเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะได้นำพละกำลังนั้นมาใช้งานในชีวิตจริงใช่ไหมครับ การฝึกสติในชีวิตประจำวัน ก็คือการนำกล้ามเนื้อนั้นมาใช้งานจริง มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความเข้าใจในห้องปฏิบัติ กับการใช้ชีวิตจริง ๆ ครับ ประโยชน์ของมันมหาศาลมากครับ ในทางวิทยาศาสตร์ มันช่วยลดฮอร์โมนความเครียด ปรับคลื่นสมองให้อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย และมีสมาธิมากขึ้น ดึงเราออกจากโหมดสมองอัตโนมัติ หรือ Default Mode Network ที่ทำให้เราคิดฟุ้งซ่าน แต่ในทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นหัวใจของช่องเรา การฝึกสติในทุกขณะ คือหนทางตรงสู่การตื่นรู้ เพราะการตื่นรู้ไม่ใช่การไปให้ถึงจุดหมายที่ไหนเลยครับ แต่มันคือการตื่นขึ้นมาอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างสมบูรณ์ การได้ตระหนักรู้ว่า ชีวิตที่แท้จริงเกิดขึ้นที่นี่และเดี๋ยวนี้เท่านั้น ทุกครั้งที่คุณจดจ่ออยู่กับการล้างจานอย่างมีสติ ในขณะนั้น คุณไม่ได้เป็นแค่คนล้างจาน แต่กำลังเป็นความตระหนักรู้ที่บริสุทธิ์ คุณกำลังเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณครับ เครื่องมือง่ายๆ หลักการ อาร์ เอส เอ สำหรับทุกขณะ คุณครับ เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้ ผมมีหลักการง่ายๆ สาม ข้อ เป็นเหมือนชุดเครื่องมือที่คุณพกติดตัวไปได้ทุกที่ ผมขอเรียกว่า อาร์ เอส เอ ครับ R Return หรือกลับมา คือการตัดสินใจในวินาทีนั้นว่าจะดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อาจจะใช้ลมหายใจเป็นจุดเริ่มต้น หายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นสัญญาณบอกตัวเองว่า โอเค ฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วนะ S Sense หรือใช้ประสาทสัมผัส นี่คือการทอดสมอของจิตใจครับ ให้เรานำความใส่ใจทั้งหมดไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ประสาทสัมผัสทั้งห้ากำลังรับรู้ณขณะนั้น เราเห็นอะไร ได้ยินเสียงอะไร ได้กลิ่นอะไร กำลังลิ้มรสอะไร และรู้สึกอะไรทางกายบ้าง A allow หรืออนุญาต ปล่อยให้เป็นไป คือการเปิดใจยอมรับประสบการณ์ตรงหน้าอย่างที่มันเป็น โดยไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี ชอบหรือไม่ชอบ ถ้ากาแฟมันขม ก็แค่รับรู้ว่ามันขม ถ้าเสียงข้างนอกดัง ก็แค่รับรู้ว่ามันดัง และถ้าความคิดมันฟุ้งซ่าน ก็แค่รับรู้ว่ากำลังคิด แล้วค่อยๆนำสติกลับมาที่ประสาทสัมผัสอีกครั้งอย่างอ่อนโยนครับ ห้องปฏิบัติธรรมในชีวิตจริง ภาคปฏิบัติ คุณครับ เอาละครับ เรามาลองนำหลักการ อาร์ เอส เอ ไปใช้กับกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตจริงกันเลยครับ กาแฟแก้วแรกของวัน The First Sip ก่อนจะยกแก้วขึ้นดื่ม กลับมาอยู่กับตัวเอง หายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง จากนั้น ใช้ประสาทสัมผัส มองดูสีของกาแฟในแก้ว ดูไอน้ำที่ลอยขึ้นมา สูดดมกลิ่นหอมของมัน สัมผัสความอุ่นของแก้วผ่านฝ่ามือ และเมื่อคุณจิบ ให้รับรู้รสชาติที่กระจายไปทั่วลิ้นอย่างเต็มที่ อนุญาตให้ตัวเองได้ดื่มด่ำกับประสบการณ์นั้นแค่ สามสิบ วินาที โดยไม่ต้องรีบคิดเรื่องอื่น ไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมา นี่คือการทำสมาธิแก้วแรกของวันครับ การล้างจาน กิจกรรมที่หลายคนเบื่อหน่าย แต่จริงๆ แล้วคือการทำสมาธิชั้นยอดนะครับ ก่อนเปิดน้ำ กลับมาอยู่ตรงหน้าซิงค์ จากนั้นใช้ประสาทสัมผัส รู้สึกถึงอุณหภูมิของน้ำที่ไหลผ่านมือ สัมผัสความนุ่มของฟองน้ำ ได้ยินเสียงน้ำกระทบจาน มองเห็นฟองสบู่ที่เกิดขึ้นและหายไป ได้กลิ่นของน้ำยาล้างจาน อนุญาตให้การกระทำทั้งหมดเป็นไปอย่างช้าๆ และสง่างาม ปล่อยวางความคิดว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ แล้วจมดิ่งอยู่กับประสบการณ์ตรงหน้า คุณอาจจะพบความสงบในที่ที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยก็ได้ครับ การเดิน ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปขึ้นรถไฟฟ้า เดินในออฟฟิศ หรือเดินไปซื้อของ กลับมารู้สึกตัวก่อนจะก้าวเท้า แล้วใช้ประสาทสัมผัส รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้นในทุกย่างก้าว รู้สึกถึงการขยับของกล้ามเนื้อขา รู้สึกถึงลมที่พัดผ่านผิว มองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวโดยไม่ตัดสิน ได้ยินเสียงรอบข้าง อนุญาตให้ตัวเองเดินโดยไม่มีจุดหมายชั่วขณะ แค่เดินเพื่อที่จะเดิน สัมผัสความมหัศจรรย์ของการเคลื่อนไหวที่แสนธรรมดานี้ครับ การฟัง เวลาที่เราคุยกับใคร ลองฝึกที่จะฟังอย่างลึกซึ้ง กลับมาอยู่กับคู่สนทนาตรงหน้าอย่างเต็มร้อย ใช้ประสาทสัมผัส ไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูด แต่ให้ฟังถึงน้ำเสียง ความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น สังเกตแววตาและท่าทางของเขา อนุญาตให้ตัวเองเป็นพื้นที่ว่างสำหรับเขา ฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ไม่คิดคำตอบล่วงหน้า แค่อยู่ตรงนั้นเพื่อเขาจริงๆ การฟังแบบนี้คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะมอบให้ใครสักคนได้ครับ การรับมือกับความท้าทาย แน่นอนครับว่ามันไม่ง่ายในตอนแรก ความคิดจะยังคงฟุ้งซ่านเป็นปกติ ความท้าทายที่หนึ่งไม่มีเวลา ความจริงคือเทคนิคนี้ไม่ได้ใช้เวลาเพิ่มเลยครับ แต่เป็นการเปลี่ยนคุณภาพของเวลาที่คุณมีอยู่แล้ว เริ่มจากแค่วันละหนึ่งกิจกรรมหนึ่งนาทีก็ได้ครับ เช่น ตอนล้างมือ ความท้าทายที่สองจิตใจวอกแวกตลอดเวลา ยอดเยี่ยมครับ นั่นแปลว่าคุณมีสติรู้ทันว่าจิตใจวอกแวก การรู้ทันและดึงกลับมาอย่างอ่อนโยนนี่แหละครับ คือการปฏิบัติไม่ใช่การพยายามทำให้หัวโล่ง ทุกครั้งที่คุณดึงสติกลับมา คุณกำลังยกเวทสร้างกล้ามเนื้อแห่งสติอยู่ครับ ความท้าทายที่ สาม การตัดสินตัวเอง คุณจะมีความคิดผุดขึ้นมาว่า ฉันทำได้ไม่ดีเลย เรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ อนุญาตให้ความคิดนั้นเกิดขึ้น แล้วปล่อยมันไปเหมือนก้อนเมฆครับ กลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยความเมตตาต่อตัวเองครับ สรุปแล้ว กุญแจสำคัญสู่การตื่นรู้ ไม่ได้ซ่อนอยู่ในสถานที่พิเศษ หรือเทคนิคลับแลอะไรเลยครับ มันซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันอันแสนธรรมดาของคุณนี่เอง ในกาแฟแก้วแรก ในจานชามที่รอให้คุณล้าง ในทุกย่างก้าวที่คุณเดิน ชีวิตของคุณ ร่างกายของคุณ คือห้องปฏิบัติธรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับ ผมอยากจะท้าให้คุณลองทำดูครับ ในสัปดาห์นี้ ลองเลือกแค่หนึ่งกิจกรรมที่คุณทำทุกวัน แล้วลองใช้หลักการ อาร์ เอส เอ กับกิจกรรมนั้นดู จากนั้นกลับมาที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แล้วแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ คุณเลือกทำอะไร และคุณค้นพบอะไรบ้าง การแบ่งปันของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น เริ่มต้นการเดินทางนี้ก็ได้ครับ ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อที่เราจะได้นำความตื่นรู้กลับมาสู่ทุกขณะของชีวิตไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่ใช้เวลาร่วมกัน ขอให้คุณมีความสุขกับการค้นพบความมหัศจรรย์ในสิ่งธรรมดา สวัสดีครับ